ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม ที่เข้ามาชมช่อง Khiw Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ อำเภอนครชัยศรี พอดีวันนี้เรา ได้มีโอกาสมาทำบุญไหว้พระครับที่นครชัยศรีนะครับ แต่พอดีขากลับก็ เดี๋ยวจะพาไปแวะชมเครื่องเซรามิก สวยๆครับ ราคาถูก แต่ไม่รู้จะถูกจริงหรือเปล่านะครับ โอ้โห สั่นเหลือเกิน กล้องสั่น ต้องขออภัยนะครับ ก่อนอื่นก็ กด Subscribe ก่อนนะครับ ติดตาม เป็นกำลังใจ ในคลิปต่อไปนะครับ นะครับ จานชาม ราคาถูกครับ ใบ25 บาท ร้านนี้จะอยู่แถวนครชัยศรีครับ ทางขาเข้ากรุงเทพ ใบเท่าไหร่ นี่ใบ25 บาท จานเซรามิก สวยๆ ราคาไม่แพง แวบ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  โอ้โห นี่ใบละ15 บาท นี่ครับท่านผู้ชม ใบ15 บาทใหญ่มากเลย นี่เรา ต้องจัดแล้ว 3 ใบ 4 ใบ ยังมีนะครับ ร้านนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในต่อ จานชาม ฟอร์แลน คืออะไรเนาะฟอร์แลน ใบละ25 บาทครับ โอ้นี่กระมัง นี่ครับใครชอบก๋วยเตี๋ยวครับ ชามใหญ่ๆอย่างนี้แหละ มาได้นะครับที่นี่ ของเยอะมาก กระถางแจกัน นี่เป็นแจกัน เป็นพวกแก้วพวก โอ้นี่จานยักษ์ โอ้ใหญ่มากเลยใบเท่าไหร่เนี่ย ใบไว้390โอ้ใหญ่มากเลยครับ มันเริ่มเลยครับ ก็มีครับมีราคาตั้งแต่20ขึ้นนะครับ ของเยอะมากเลย เรามาถ่ายทำเราก็ไม่ขออนุญาตเจ้าของร้านเขานะครับ เพราะเราจะมาซื้อ หม้ออะไรน่าสนใจ โอ้นี่คือหม้ออะไรเนาะ หม้ออะไรเนี่ย นี่ตั้งแต่หลักสิบครับยันหลักร้อย มันเป็นราคาเริ่มต้นนะครับ แต่หลัก20หลักสิบ ยันหลักร้อย ส่วนข้างหน้านี้ก็จะประมาณ ใบละหลักสิบครับ แต่ของเยอะมากครับ แต่เราสนใจนี่ครับ เอาไหมเนี่ยใบ15 บาท เลือกกันเลย เลือกเลย
เอาสองอันก็พอนะ
เอาไปเลยแล้วแต่อยากได้กี่ใบ ครับดูร้าน ของเยอะมากครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ ลองมาดูได้ครับราคาตั้งแต่หลัก นี่ครับ15 บาท มียันหลักร้อยแล้วครับหลายร้อยก็มีครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาของถูกครับ ใบแค่หลักสิบพอละ นี่ก็ประมาณ20 บาทนะครับ เสียงรถจะเยอะหน่อยนะครับ รถติดถนนใหญ่ โอ้ กะละมัง กะละมังก็เนี่ย ใบอะไร125 บาท ครับ นี่นะครับที่เรา ได้แวะซื้อ เครื่องเซรามิกที่ร้านจอจานใช้ดีนะ ได้มา2 ใบ 30 บาท แค่นี้ก็คุ้มครับ <laughs> ผ่านมาพอดี อันนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะ อันนี้เราจะกลับ เดินทางกลับบ้านวันนี้รถค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้แหละครับ